สวัสดีค่ะ
อา สวัสดีครับ ครับผมเอ๊ะ
ไอ้เขียวคนนอนโลง
อุ๊ย
นำจนพ้อ จนได้
ใครอยู่บ่นอนนาเนาะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> นอนในโลกมันจะขัง
โอ้ แม่นนี่ล่ะครับรึว่าสิมันว่างบ่ลงอันนี้ครับ
แมนแตก
สิไปนอนซั้นดอก
ฮะ บอบอบอเพิ่น
ใกล้ๆแหมคืบเดียว เออ นี่อยู่ปากซอยซ้ำแหม
โอ
เอ้ อ อยากสิได้นอนให้เบิ่ง
เขาคักเขาแน่เนาะวังหันเนาะ
ครับ แม่นครับ
อืม
แม่น ๆ ๆ เข้าคักเดะ ห้าเจ็ดหก เมื่อกี้นี้
อืม
อืม
แต้มเดียวนึงเนาะ
หือ
แต้มเดียวซื้อแต้มเดียวห้าเจ็ด
เจ็ดหกมันออกเจ็ด
หก มันออกเจ็ดห้าเจ็ดไหม
อ้าว
มันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ
ผมมื้อหนึ่งผมมาอยู่ เพราะว่าสิเอาหลักเจ็ดหลักร้อยมาฟันลงนะ
บ่
หลักร้อยน่ะ เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นบ่พ้อเพิ่น
อืม
เพิ่นไปหนองหาน
บ่มาบ่พอแม่นบ่
แม่นก่อนก่อนสอง
มื้อนี้ถึง
ก่อนสองมื้อจั่งสิออกนะ ผมมาอยู่
ค่ะ
ผมไปเห็นเพิ่น เพิ่นไปไสบ่รู้คือกัน
อืม
นั่นล่ะครับ อืม
งวดนี้จนถือไม้จอสิประกาศบอกเลยแม่นบ่
แม่นครับ เออเออฝันดีพร้อมครับ
โอ้ยแสดงว่าได้คัก
ฝันดีครับเด้อ
ค่ะ
เออ ลงคลิปไปงวดก่อนแล้วฝันดีครับ เออ
ค่ะ
โอ้ ครับผม
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
ฝันว่าเห็นควายแหม ควาย ควายนี่ผมตีเป็นสี่นะ ควายเนาะ
อืม
ควายสองตัวมันกินข้าวอยู่ทุ่งนาแหมครับ
ค่ะ
ครับผม เออ ฝันเห็นควายแหมตอน
เออคือได้ต่องวดแล้ว
ครับ
ได้มาเป็น
ลง ลงไว้ก่อนค่อยมาฝันครับ
ลง โอ
อา
้
ลงไว้ก่อนแล้วค่อยมาฝัน
ค่ะ ค่ะลงไว้ตัวใด
ลงไว้ไอ้ แปดสองสี่ ครับผม
อืม
ผมลงไว้นั่นล่ะครับ
แล้วมาฝันติ
ฝันยามมื้อแลงอะครับ ฝันว่าควายกินข้าว อ้าว บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่ลงคลิปไว้ซั้นดอก
มาแปดเสี่ยงไว้ติเสี่ยง
ครับควายสองตัว
อืม
ควายนี่ผมตีเป็นสี่แล้ว ควายมีสี่ขาเนาะ
ค่ะ
เออ อือ สองตัวนะ ความฝันนะครับ เออ อืม นั่นล่ะ หือ เลขมันจะเข้าแล้วซั้นนะ ผมคิดคิดว่า
อืม ฝันเห็น
อืม
ครับ อ้าว คือฝันดีแท้ ฝันควายกินข้าว
อันนี้อันงวดที่แล้วนี่เดี๋ยวสิว่าสิบ่เชื่อเนาะค่ะ
ครับ
เอฟซี ทางบ้านนี่ค่ะงวดเบิ่งหนึ่งนี่เพิ่นให้มาโคโลหางเดียวค่ะ
แม่นบ่
เจ็ดหก
แม่นบ่ของเจ้าหลายๆนั่นน่ะนะ
ห้าเจ็ด แม่นแม่นค่ะเอาเบิ่งนำ
แม่น
<laughs>
กันพี่น้อง
เกือบเกือบแตกสาม
เออ
ตัว
เกือบแตกสามตัว
หวิดหวิดแต้ม
ครับ
แต้มหนึ่ง
หนึ่ง
แต่ว่าถ้าท่าใกล้ๆมื้อนั้นได้แน่นอนหลักร้อยมื้อนั้นครับ
ค่ะโอ้มาบ่เห็นเนาะเพราะว่ามื้อมื้อนั้นก็นั่นบอกไว้อยู่ว่ามันใกล้ๆมื้อสิมาอีก
ผมฟันมาเจ็ดเลย ครับงวด มาบ่เห็นเพิ่นครับ
มาบ่เห็นติเสียดายคักเนาะค่ะ
ผมแต่ว่าผมก็บ่ได้โทรหาเพิ่นนะมันก็เลย
ค่ะ งวดนี้ได้ตัวใด
มื้อนี้ก็ให้มา แปดสองสี่ แหละครับ
แปดสองสี่
ครับผม แปดสองสี่
หางเดียว
หางเดียวนี่แหละครับ แต่ว่าตัวรองก็มีแหน่ สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ครับ สี่หนึ่งนั่นล่ะครับครับ
ค่ะ แปดสองสี่กับสี่หนึ่งเป็นตัวรองเนาะ
ครับ ครับ หลักร้อยนี่ฟันมาแปดครับงวดนี้
อืม
เอาฟันก่อนเลยงวดนี้ งวดกี้ฟัน ฟันบ่ทันเนาะ
อ่างวดนี้ฟันทัน
<laughs> ฟันทันงวด <laughs> งวดนี้หลักร้อยแปดนะครับเด้อ
<laughs>
เออ
งวดนี้ฟันทันค่ะ
ครับ ผมว่าควายลงกินข้าวผมย้านมันปีนลงไปล่างนะครับ
อืม
สี่สอง ย้านลง ย้านลงไปล่างนะ
อย่างมันเป็นลงล่างติ
แม่นครับ ครับ แต่ลงเป็นล่างนั่นล่ะ เออ แต่ว่าแปดนี่อยู่ข้างบนแน่นอนหลักร้อยครับ แต่ว่าผมอยากมันเป็นอยู่ข้างล่างนะ ตัวท้ายมันนะ เออ
อืม
เพราะผมเอาฝันว่าควายมันลงแหม มันลงมันก็สิเนาะในความ
ควายมันลงกินข้าว
ลงมันก็จะล่าง
ครับ แล้วลงล่างนะครับ
ก็บ่แน่นะลงล่างอะเนาะสี่สองติ
ลงล่าง แต่ว่าก็มีลูกค้าถามอยู่ว่าอยากได้เลขลาวเด้วานนี่แหม
อืม
ผมว่าเห็นฝันเห็นควายกินข้าวหลายหลายเนาะ เออ
แตกออกซ้ำ
เข้าเนาะเข้าออกเก้าเก้าเนาะ
เข้าเลขเข้า เข้าผู้ใดก็ตีเก้าเบิดเนาะเก้า
เก้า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 สองเลขมันออกเก้าเก้าสองเลขลาววานน่ะ
อืม
อืม เขาจะถามผม ผมเลยว่า เอ้า ควายกินข้าวมันสิบ่ มันมี เราตีเป็นหลายอย่างนะ ทั้งตอง เห็นบ่ ตองสี่ตองเก้ากับ เก้า เก้า เก้าสองแม่นบ่เออก็เท่านั้นล่ะ
เก้าสอง
เออ มันตองนะมาเลข
อืม
เลขออกเลขลาววาน เออ นั่นล่ะครับ นั่นล่ะ อันนี้คือผมฝัน ฝันว่าควายกินข้าวสองตัว เหลียวไปเห็นเนาะ
อืม
ควายสองตัว เอ้า เออ นะครับ มันจะเข้าแล้วเนาะ
ครับ
อาจ อาจจะฝันดี ผม ผมมาลงมือกับโอปอกับไอ้นาคีมื้อนี้
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อันนี้พี่เขียวให้แปดสองสี่นี่ตัดแล้วพี่เขียวมักตัวไหนครับผม
นั่นล่ะ อันนี้คือ ผมมักตัวสี่สองนะครับ สี่สองสองสี่นะครับแต่ว่าตัวรองอะ
สี่สองสองสี่
สองสี่
สี่หนึ่งครับ
ตัว
อืม
ครับผม
รองสี่หนึ่ง
ครับ ผมว่าฝันว่าควายลง ผมอยากมันลงล่างข้างข้างล่างครับงวดนี้ครับ
ลงล่าง เนาะ
แม
โอ้ ตัวไอ้สองตัวนี้คือ
่น
คือเน้นล่างเนาะค่ะ
ครับผม ถ้าเลขด่วนมา มันสิมีคู่เดียวนี่เลขด่วนอีกจักห้าหกมื้อนี่ล่ะ
อืม
ประมาณนี้ล่ะครับ
เน้นล่างนะครับผม
ครับผม เน้นล่างนะครับ
สี่หนึ่งตัวรอง
ครับ
ฝันว่าควายลงกินข้าว แต่
ผมว่า
แต่อั่นเสี่ยงเลข
ผมว่าเลขมันลงมันลง มันลง มันลงข้างล่างนะครับผมว่า
ก็บ่แน่เนาะ
ครับ แต่ว่าอันที่ผมเว้าคร่าวๆว่าข้างบนน่าจะมีหนึ่งเดะงวดนี้
ข้างบนน่ะติ
ครับ แต่ว่าบ่ทันให้
อัน อันนี้คือล่าง บ่ทันให้
<chuckles> บ่ทันให้ครับก็ว่ามีหนึ่งซื่อ
ค่ะ ขอ ขอย้ำเน้น ๆ อีกจักเทื่อ
ๆ ครับ
เนาะ
เดี๋ยวจะ
ครับ
เดี๋ยวจั่งใส่บน
ครับผม
เอามันแน่ใจก่อนเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวก็ตามโค้งสุดท้าย
จ้ะ
เอฟ ซีอีกทีนะครับ
ครับ ครับ
บอกแล้วตอนนี้ดังนะครับผมพี่เขียว
อืม ดังจนสิถือไมค์จ่อสิประกาศอย่างเดียวค่ะตอนนี้
พี่เขียวประกาศออกไมค์นะครับผม เอฟ ซีขายของไปประกาศไป
เว้า เว้าพื้นผมก็ประกาศเบิดมื้อนี่แหละครับนี่
บ่
อ่า
ครับ <laughs> ประกาศเบิดมื้อแหละครับเด้อ
ขายขนมอยู่แถวใดคะตอนนี้
อยู่นี่ล่ะในเขตอำเภอหนองหาน ไชยวานเรานี่ล่ะครับ
ครับ
อืมเอ้าผู้ใดพ้ออ้ายเขียวก็ถามเลขได้
แม่นอา
ซื้อขนมอุดหนุนกันได้เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ใช่
เหมาได้ครับบ่ต้องอุดหนุน เหมามาเลยครับ
เหมาไปเลยแตกสามตัวงวดนี้ล่ะเขาเจ้า
<chuckles> เหมาไปเลยครับ
ครับ
สิควักเหมา
แต่ เอฟ ซี โทรมายังว่าสิเหมาให้เลยครับเนี่ยเหมาจัก
โอ
อืม
สองสาม
้
สามพ่วงว่าซั้นเดะ
โอ
โ
้
เหมาไปแจกคนทำบุญเพิ่นว่าครับ
น โอ
โอ้ ที่ ที่เพิ่
ทำ
้
นโทรมา
ขนมจะอ้ายบ่ภาษาดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่น โทรมาว่านโทรมาเบิด
ครับนี่นะ
อืม
มื้อวานนี้
นี่นะครับเห็นไหมพี่เขียว
อ่า มีคนใจบุญกัน
งวดที่แล้ว ห้าเจ็ด เม็ดเดียวเนาะ
ครับ
โอ้ พี่เขียวนี่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเนี่ยไม่
อืม
ครับผม
ธรรมดานะนี่
เข้ามาจักงวดแล้วอ้าย
ผมบ่แม่นนับบ่ ฮ้วย ตั้งแต่ว่า F YouTube บ่ได้เห็นนี่หลายงวดแล้วเดะครับ
โอ
บ่
ถูกหมดซุงวดเดะครับ
้
โอ้ทั้งปีไม่หลุดเลย
ป๊า ด ทั้งปี
ครับ แม่นครับ
ถูกจนนับหลง
ครับจนนับหลง
ถูกจนนับลง
อันนี้ถูกอีหลีนี่คือเว้าไปตามความจริงครับผม
อืม
เป็นคนที่เว้าจริง นอนโลงก็โลงอีหลี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับผม
อืม ฉายา
ฉายานะครับผม
ไอ้เขียวคนนอนโลง
ครับ
ครับผม
ฮึปีใหม่สิไปนอนให้เบิ่งอะ เออ นอนเอา เอาโชคเอานะเราเนาะ
เอาโชคเออ
เอาโชค โอ
แม่นแก้เคล็ด้เรา
คือ แก้เคล็ดเนาะ
ครับผม
แม่นโรงว่างบ่ครับเดี๋ยวนี้
ค่ะ บ่มี บ่ว่าง <laughs>
บ่ว่างบ่ อุ๊ย เขามีสองโรงครับ โรงเย็นครับอยู่นั่นนอนเย็นๆ
บ่ เต็ม
นะครับ
โลง โลงเต็ม
โรงเต็มบ่ เอา เอาแหน่ ก็เว้า ว่าไปอีกล่ะ เออ โรงบ่เต็มดอกครับ เพราะว่าผู้เจ้าของโรงก็เป็นหมู่กันนะ
<laughs>
อิหยังครับเออ
อืม อันนี้ นี่คือความฝันนี่ เจ้าของเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่ง
ผมแม่น ผมลงไว้ก่อน
ค่ะ
ผม ผมลงไปก่อนแล้วมาฝันครับ
ค่ะ
ฝันว่าควายลงกินข้าว อ้าวมันเลขเข้าตั่วนี่
อืม
งวด
อืม
อ๋อ
ก่อนพู้นคือกัน ผมก็มาลงแม่นบ่
ค่ะ
ผมฝันว่าใดรู้บ่ ผมว่าผมไปตัดกกกล้วยแบกเอาปลีไปนำเด้อนั่นเด้ อันที่เอา
โอ้
อืม
ห้าเจ็ดหกน่ะ
โอ
เขาบอกให้เอาปลีไปนำหั้นเดะเขาว่า
้ครับผม
เอาปลีบ่แปดแล้วเนาะ เออ แต่ว่าถ้าเรามาตีมันสิเป็น มัน มันตกเลขลงเลขล่างแม่นบ่
ครับ
แม
แม่นๆ
ผม
่น ผมแบกผมก็ห้า ปลีก็แปด ตัดก็เจ็ด อ่า งวดก่อน เพราะสิลงเพิ่นบ่อยู่ซื่อก็เลขสิออกสองมื้อ
อืม
อืม
ครับผม
แม่นครับ
ทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะ
ทั้งล่างทั้งบน
แม่น พอลงไปแล้วมาฝันนะครับ
เดี๋ยวงวดนี้จะตามโค้ง
เว้า เว้าง่ายง่ายคือเสี่ยงเลข
ครับ
แล้วมาฝัน
เสียงเลขแล้วก็มาฝัน เดี๋ยวงวดนี้จะตามโค้งสุดท้ายให้นะครับผม เอฟ ซี
จั่งใดก็ต้องนำหาล่ะค่ะ
พิมพ์ ครับพิมพ์รอไว้นะครับผม
<laughs>
อา
เอาพี่เขียวโชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซี หน่อยครับผม
ครับ ๆ นี่แหละครับ ตัวเน้นครับ
นี่นะครับผม
ค่ะ ประกาศใส่ไมค์เลย
วงกลมไว้แม่นบ่ครับนี่
ประกาศใส่ไมค์เลยนะครับตัวนี้
ครับๆๆครับ
เห็นไหมครับผมเอฟ ซี พี่เขียวคนนอน
เออ
คนนอนโลง
โลง
ฉายาเพิ่นเด้อ
แม่นนะครับผม
ครับ
ถูกจนนับหลง
เข้า
ถูกมาซุงวดล่ะครับ แต่ว่ายูทูบบ่เห็นซื่อซื่อครับ
อื
ผมก็ให้คนอยู่บ้านถูกตลอดล่ะครับ
ม นี่ถือว่าเป็นโชคดีเนาะค่ะ
ครับ
ครับ ให้โชคปีใหม่ครับ
อืม ค่ะ อะ จับอัน เออ โชคปีใหม่เนาะ เพื่อได้กิน กินปีใหม่กัน
ครับผม
อืมแม่นครับ
ค่ะอืม ค่ะ
ช่วงนี้ล่ะกำลังสิโชค
พี่เขียวคนนอนโลง ฝันว่าพอแต่เสี่ยงเลข
ครับ
แปดสองสี่
ครับ
เลยได้ไปฝัน
ฝันว่าควายลงกินข้าว
อืม ควายลงกินข้าว
เข้าแล้วครับเลข เข้าแล้วครับ
อืม
เข้าแล้วครับเต็มๆ
จั่งใดก็เข้า
อยู่นี่ครับ
ค่ะ จั่งใดก็เข้าแม่นบ่
แต่ว่าผมอาจว่ามันอาจสิปลิ้นลงข้างล่างครับ เหลียวเบิ่งแล้ว อา
อืม
แต่ว่าหลักร้อยบ่ปลิ้นนะครับ
เลขล่าง
หลักร้อยยังอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ ครับ แปดยังอยู่เหมือนเดิมข้างบน
ส่วน ส่วนตัวของไอ้เขียวนี่คือเน้นบนเป็นบน ล่างเป็นล่างเลยแม่นบ่คะ
ครับ
ตัวที่พี่เขียวมักคือสองสี่นะครับ พี่เขียวว่าให้ล่าง
สองสี่นะครับ แต่ว่าแปดนี่อยู่หลักร้อย ยังเหยียบไว้คือเก่าครับ หลักร้อยครับ
ครับผม
อืม
ครับผม
ตัวรองก็คือสี่หนึ่งนะครับนี่นะครับ
ครับ
ตัวนี้ดังจนประกาศออกไหมนะครับผม เอฟ ซี ของพี่เขียว
ครับ ไมค์ก็ยังถือคาอยู่ครับนี่
นี่นะครับผม
<laughs> ไมค์ก็ยังถือคาจ่อลออยู่ค่ะ
เห็นไหมครับ
ครับดังฮอดสามโลกครับนี่
นี่
งวดนี้ล่ะถ้าแตกสามตัวนี่
ครับ
ป๊าด
อ้าว ก็ยังว่าขนมเขาเจ้าสิเหมาให้ไปแจกครับเหมา
อ
เหมาแจกลูกืค้าว่าซั้นเพิ่นว่า
มค่ะ
ครับผม
ทำบุญเพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
ทำบุญ
ทำบุญ
แม
เอฟซี
่นครับ
นี่
เพิ่นโทรมาจองไว้
เฮ็ด
โทร โทรมาจอง
เพิ่นว่า ถ้าอ้ายบ่มีเงินซื้ออัน อัน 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 อันขนมนี่บ่มีผู้เหมานี่ เดี๋ยวสิมาเหมาให้เพิ่นว่าครับ
อืม ค่ะ
อ๋อครับผม
ครับ สิซื้อให้พร้อมเลขเพิ่นว่าจั่งซี้ครับ
ครับ
ครับผม ซื้อแยกให้ต่างหากเพิ่นว่าจั่งซี้
ซื้อแยกต่างหากเลย
อืม
ครับ งวดนี้เพราะว่า
โอ้
งวดก่อนนี่เพิ่นว่าเอาทุนไว้ก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้ครับ เอฟ ซีโทรมาบ้านครับ
ค่ะ โทรมาเมื่อวานนี้คือว่าเอาทุนไว้ก่อน
ครับ เอาทุนไว้แต่นวลลงงวดนี้ล่ะครับ
อืม เอาไปลุงวดนี้ล่ะเอ้า
ครับ แปลว่าโชคสิเข้าปีใหม่ครับ ทุกคนนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับผมเพราะฝันดีเดะ
ครับผม
ฝ
ครับผม
ันว่าควายลงกินข้าว ควายก็สี่แล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่กล้วย
แม่น
จั่งใดก็มีสี่
ก็สี่
จั่งใดก็มีสี
มี
<laughs> ครั่บผม
ครับผม
เอ
ค่ะ
ค่รับ
อ
ค่ะขอบคุณค่
ครับผม
ครับ ขอขอบคุณพี่เขียวนะครับผม
ะ ค่ะ นี่แนวทางของพี่เขียวเนาะค่ะไอ้เขียวคนนอนโลงฉายา
เออ เออย้านโอ้หนีบนั่งหนีบเอาอยู่เบิดมื้อบ่เสียดอกเลยว่าจั่งซี้
ถูกอยู่เบิดปีพี่น้อง ถูกจนนับหลง
นี่ล่ะได้เมียผู้รัก
ค่ะผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีออก ค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
จั่งใดก็มีสี่เด้อครับ
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ
โทรศัพท์มา
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแหน่เด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะสำหรับไอ้เขียวคนนอนโลงค่ะ เน้นบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ เดี๋ยวมาตามเลขบน
ผีบ่าวนอนในโลง
กันอีกรอบนึงเนาะค่ะ จั่งใดแอดก็สิตามให้จนได้อะโค้งสุดท้ายค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เจ๊ดำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ